ดนตรีก็เหมือนยาดมไม่ได้เล่นให้ใครชื่นชม แต่เน้นให้คนฟังแล้วชื่นใจ สวัสดีค่ะ วันนี้พิราบคาบข่าวก็พาทุกท่านมาชมบรรยากาศการประกวดวงดนตรี คีตวัฒนศิลป์บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินปีที่ สอง จะมีความประทับใจอะไรบ้าง และใครจะได้เป็นผู้ครอบครองถ้วยรางวัลชนะเลิศ พระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปติดตามกันเลยค่ะ
กองทัพบก ร่วมกับบริษัท ปตท.จำกัดมหาชน จัดโครงการประกวดวงดนตรีคีตวัฒนศิลป์บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินปีที่สอง เพื่อเฟ้นหาสุดยอดวงดนตรีเยาวชนคนรุ่นใหม่ทั่วประเทศ ที่มีความคิดสร้างสรรค์และมีใจรักในดนตรี เข้าร่วมประชันฝีมือ และการตามหาบทสรุปของการแข่งขัน ก็ได้เดินทางมาสู่รอบชิงชนะเลิศ ทีมใดจะเป็นผู้ชนะในการประกวดคีตวัฒนศิลป์บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินปีที่สองในครั้งนี้
ประเภทวงดนตรีไทยหรือดนตรีพื้นบ้าน รางวัลชมเชย วงปิยะตะลุงศิลป์จากโรงเรียนพัทลุง จังหวัดพัทลุง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง วงปี่พาทย์กรุงเก่าดุริยศิลป์จากโรงเรียนบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง วงคีตาการุ้ง จากโรงเรียนการุ้งวิทยาคม จังหวัดอุทัยธานี และยังได้รับรางวัล Popular Vote ไปครอบครองอีกหนึ่งรางวัลค่ะ และรางวัลชนะเลิศได้แก่ วงโปงลางสิรินธรวัลลี จากโรงเรียนบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ประเภทวงดนตรีสากลร่วมสมัย รางวัลชมเชยได้แก่ วงเตรียมอุดมศึกษา จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากรุงเทพมหานคร วง บี เค แบนด์แดนสนธยาจากโรงเรียนบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ วงดนตรีร่มแดงจากโรงเรียนสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ วงชฎาแบนด์จากโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย จังหวัดภูเก็ต วงดนตรีโรงเรียนเทศบาลห้า วัดหัวป้อมนอก จังหวัดสงขลา รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองวง พี ดี แบนด์จากโรงเรียนวัดป่าประดู่ จังหวัดระยอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งวง Hidden Track จากโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย จังหวัดศรีสะเกษ และรางวัลชนะเลิศได้แก่ วง Super Natural จากวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัย จังหวัดสุโขทัย พิราบคาบข่าวขอแสดงความยินดีกับทีมที่ได้รับรางวัลทุกทีมนะคะ และสำหรับทีมที่ไม่ได้รับรางวัลไม่ต้องเสียใจ เพราะมากกว่ารางวัลคือมิตรภาพที่น้องๆทุกคนได้รับกลับไปค่ะ แล้วพบกันใหม่กับโครงการประกวดวงดนตรีสากลร่วมสมัย คีตวัฒนศิลป์ บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินในปีต่อไป สวัสดีค่ะ
ก็ได้ความสามัคคีค่ะ แล้วก็ได้บทเรียนจากวิทยากรเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่พวกหนูเนี่ยจะได้นำมาปรับใช้ในการแข่งขันต่างๆค่ะ
และพวกหนูนะคะก็ขอขอบคุณกองทัพบกและบริษัทปตทจำกัดมหาชนค่ะ ที่จัดโครงการคีตะขึ้นให้พวกหนูได้มาแสดงออกนะคะถึงความสามารถต่างๆของพวกหนูค่ะ
ก็ได้ มิตรภาพครับ แล้วก็ได้ เพื่อนใหม่ได้สิ่งใหม่ใหม่อิหยังที่บ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดครับผม ขอบคุณกองทัพบกและบริษัท ปตท.มหาชน ที่ได้จัดทำโครงการดีดีขึ้นเพื่อให้หมู่ผม ได้มาโชว์ความสามารถฝีไม้ลายมือ และสุดท้ายนี้ขอฝากวงฮิตเดินแท็ก ไว้ให้พี่น้องช่วยเชียร์แหน่เด้อครับ
ก็ได้ทั้งมิตรภาพนะครับ ได้เปื้อนนักขนาดครับจากค่ายนี้ครับ เปื้อนนี่มีทุกภาคเลยครับ ได้แลกเปลี่ยนภาษากันด้วยครับ ได้ถึงความรู้หลาย ๆ อย่างนะครับ ความรู้ด้านดนตรี ความรู้ด้านการเอาตัวรอดในการใช้ชีวิตต่าง ๆ นะครับ
นะครับ แล้วเราก็ได้ทักษะในการเล่นดนตรีมากขึ้นคำแนะนำจากท่านคณะกรรมการและหลาย ๆ อย่างนะครับ พิธีกรที่แสนดีนะครับก็เป็นการได้มิตรภาพใหม่ ๆ จากเพื่อนต่างโรงเรียน
ถามว่าได้อะไรมั่งจากโครงการนี้ก็คือ ได้ความรู้จากวิทยากรด้านนอกนะครับ แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆได้พบอะไรใหม่ๆนะครับ ที่นี่ ได้มาทำสิ่งที่ชอบ คือครั้งแรกเหมือนกันได้มาก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
พวกเราขอขอบคุณนะคะ บริษัทปตทจำกัดมหาชนกับทางทางกองทัพบกที่ได้จัดรายการดีๆขึ้นมาให้พวกเราได้โชว์ความความสามารถแล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ